เหมือนเช่นเคยเราจะเอาข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ เช้าวันพฤหัสมาคุยกับท่านแต่ที่ สำคัญคือเราจะวิเคราะห์ข่าวผ่านข่าวหน้าหนึ่ง ข่าวหน้าหนึ่งของวันเช้าวันที่ สิบห้าวันพฤหัสนี้ มีข่าวสำคัญสองข่าวเท่านั้นเองครับ เปิดฉบับไหนก็เหมือนกัน ผมจะให้ท่านดูไปเรื่อยๆนี่นะครับ ตั้งแต่ไทยรัฐ ข่าวสด เดลีนิวไปเรื่อยๆเนี่ย ท่านจะเห็นข่าวสำคัญก็คือ ข่าวเรื่องของสภาเมื่อวานนี้การปะทะกัน ระหว่าง ชาดากับ รังสิมันต์โรมซึ่งแย่งซีนทั้งหมดไปเพราะมันเดือดดี นะครับคือเรื่องของ ขบวนการล้มเจ้านำเสนอโดยชาดา และ คุณรังสิมันต์โรมจากก้าวไกลก็เสนอว่าไม่มีขบวนการล้มเจ้าและที่สำคัญก็คือ ควรจะหาทางหาพื้นที่สาธารณะในการสนทนากันอย่าใช้ความรุนแรง ดังนั้นสองคนนี้เล่นคนละบท กับอีกข่าวหนึ่งคือเรื่องข่าวทักษิณได้พักโทษแน่นอน แต่ในข่าวทั้งหมดนั้นอาจจะพาดหัวแตกต่างกันไป นะครับ แต่ละฉบับก็จับคนละมุมแต่ว่าที่ผมวงไว้ให้ท่านนั้นน่ะคือเรื่องเดียวกันทั้งนั้น นี่คือความสำคัญของข่าว เรามาดูกันว่าข่าวแต่ ข่าวเรื่องของ การจุดกระแส ของ เรื่องสมเด็จพระเทพ คุ้มครองหรือว่าถวายความภักดีต่อสมเด็จพระเทพเนี่ย จะจบลงกี่วัน ถ้าเทียบข่าว การสร้างกระแส ของสมเด็จพระเทพเพื่อที่จะ โหน เอ่อเพื่อจะสร้างอำนาจทางการเมืองหรือสร้างความปั่นป่วนให้รัฐบาลเนี่ย เราดูแล้วไม่น่าไม่น่าจะ ส่งกระแสยาวครับ เราลองมา พนันกันดูไหมครับว่า ระหว่างข่าว ของเจ้าศรีสุวรรณจันยาเนี่ย ผมเคยบอกท่านว่าศรีสุวรรณจันยา เมื่อเปรียบเทียบกับข่าวพิธาวันที่สามสิบเอ็ด ของศาลรัฐธรรมนูญนะใครจะยาวกว่ากันปรากฏว่าพิธาตกไปแล้ว ศรีสุวรรณจันยายังมีมาเรื่อยๆครับมีมาเรื่อยๆเช่นเดียวกันเปรียบเทียบข่าวศรีสุวรรณจันยามนุษย์รีดทรัพย์ กับ การสร้างกระแสสมเด็จพระเทพนั้น ท่านว่าข่าวไหนยาวกว่ากัน <laughs> ผมว่าข่าวศรีสุวรรณมีมาเรื่อยๆ แต่ข่าวพระเทพ จะลดลงไป ถามว่าเพราะอะไร มีประเด็นน่าสนใจ ประเด็นที่หนึ่ง วันที่สิบแปดนี้ ข่าวการพักโทษของทักษิณจะขึ้นมาเป็นหน้าหนึ่งจะขึ้นเป็นข่าวใหญ่หน้าหนึ่ง แล้วจะตามมาเป็นคลื่น จริงๆเนี่ยท่านทักษิณไม่อยากไม่อยากเป็นข่าวนะครับแต่ว่า ไม่เป็นไม่ได้ ดังนั้นข่าวของ ทักษิณได้รับพักโทษและกลับไปบ้านเนี่ย ก็จะเป็นข่าวใหญ่ขึ้น แล้วจะตามมาอีกครับ ขณะนี้มีข่าวที่ยืนยันแล้วแต่ยังไม่กำหนดวันเวลา จากสายข่าวจากกัมพูชาบอกว่า สมเด็จฮุนเซนอาจจะเดินทางมาอย่างไม่เป็นทางการ มาเยี่ยมท่านทักษิณ โอ้โหถ้าสมเด็จ สมเด็จฮุนเซนมาแล้วก็อันนี้ก็เป็นข่าวใหญ่แน่นอน ก็จะทำให้ข่าว กระแสที่ สร้าง พยายามจะผลักให้สมเด็จพระเทพขึ้นมาเป็นข่าวใหญ่นั้นก็น่าจะลดลงไป แล้วอีกประการหนึ่ง ผมว่าโดย ภาพรวม ของผู้ที่จุดกระแสสมเด็จพระเทพขึ้นมา น่าจะ น่าจะมองไม่เห็นความเป็นจริง ว่า ปัญหาใหญ่จะกระทบไปถึงพระองค์ท่าน ไปถึงสมเด็จพระเทพเอง แต่ว่า พวกนี้อาจจะไม่ได้คิดอย่างอื่นครับคิดเอามัน แสดงตัวเป็นผู้จงรักภักดี แล้วก็จะเรียกมวลชนเอาคะแนนจากมวลชน แต่ถ้าดูให้ดีเนี่ย ผมว่าวันนี้ น่าจะไม่เป็นผลดีกับสมเด็จพระเทพ ผมให้ท่านดูภาพข่าวภาพนี้นะครับเป็นภาพศิลปะ ที่ศิลปินเนี่ย เขาใช้ดินสอดำเนี่ยครับ วาดเส้น ลายเส้น ให้แก่พระองค์ท่าน ถามว่าดูสวยไหมสวยครับ แต่วิธีการลากเส้นเนี่ยเขาตามตามประวัตินะเขาบอก ไม่มีการยก ไม่มีการยกปลายปลายดินสอเลยวนไปวนมา ดังนั้นถ้าเราดูเชิงปรัชญาจะเห็นว่า ภาพนี้มันเหมือนยุ่งยุ่งนะครับ ลายเส้น ที่ ล่างเป็น พระพักของพระองค์ท่านเนี่ยสวยครับ แต่ว่ามันมีลายเส้น ที่ค่อนข้างจะยุ่งยุ่งเหยิงเหยิงแต่ดูแล้วงดงาม หน่วยข่าววิเคราะห์ของเราในประเทศบอกว่า ว่าจริงๆแล้ว พระบารมีของสมเด็จพระเทพเนี่ย วางแข่งคู่กับ ในหลวงอยู่แล้ว โดยโดยพื้นฐาน ดังนั้นการที่จปรก็ดีนายชาดาก็ดีบางทีคิดตื้นๆครับ ก็ในเมื่อเรื่องตะวันเนี่ยเขาก็ออกมาขอโทษ แล้วเขาไม่มีเจตนาจริงๆว่าขบวนเสด็จนั้นเป็นของใคร แล้วก็ด้วยความวิธีคิดแบบ extreme ก็เรียกพวก extremist ของตะวันนั้นน่ะก็แสดงตัวออกมาทำนองว่าขบวน เสด็จจะรีบไปไหน หนูก็จะรีบไปก็แค่นั้นเองครับก็เป็นอารมณ์ของคนหนุ่มสาว ที่มีความรู้สึก แน่นอนครับคือต่อต้านราชสำนัก แต่ว่าไม่ได้เจาะจงไปที่พระเทพ และถ้าเราดูให้ดีการเคลื่อนตัว ของ คนหนุ่มสาวนี่ โดยโดยภาวะวิสัยนี่เขาไม่ได้ไปชนกับพระเทพเลย แต่เขาชนกับรัชกาลที่สิบ เพราะว่าเขาเรียกร้องให้มีการปฏิรูป สถาบันกษัตริย์แก้ไขหนึ่งหนึ่งสองแล้วคนที่มีบทบาท อาจจะไม่เปิดเผยแต่เป็นที่รู้กันว่า พระองค์ท่านเสด็จมากลับจากเยอรมันมาเมื่อปีหกสามเพื่อจะมาบริหารการจัดการ กับกลุ่มพลังคนหนุ่มสาวนี้โดยตรง ดังนั้นในช่วงตั้งแต่ปี สามปีกว่าสี่ปีมานี้เนี่ย คนหนุ่มสาวที่ถูกจับข้อหาหนึ่งหนึ่งสองโดยศาลตัดสินศาลรัฐธรรมนูญก็ดีเรื่องพิธาก็ดี ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพระเทพเลยครับ ไม่ได้เกี่ยวเลยดังนั้นรูปภาพที่ผมให้ท่านดูนี้เนี่ย นี่คือ ความสับสนในราชสำนักที่เราจะต้องติดตามดูให้ดีแล้วก็ต้องวิเคราะห์ โดยข่าวในประเทศวิเคราะห์ว่า ว่ากันจริงๆแล้ว คนหนุ่มสาวพวกนี้เองต่างหากกับสร้างบารมีให้สมเด็จพระเทพ ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ ดังนั้นทิศทางของพรรคก้าวไกลเนี่ย โดยทิศทางเขาก็ไม่ได้มาชนกับพระเทพ แต่ว่าโดยพฤตินัยเนี่ย ไปเผชิญหน้ากับเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเรื่องหนึ่งหนึ่งสองนั้นก็ไม่ได้เกี่ยวกับพระเทพ ดังนั้นใครที่ จุดกระแสพระเทพขึ้นมาเนี่ย น่าจะขาดความเข้าใจทางการเมืองหรือมองทางการเมืองไม่ลึกซึ้ง เมื่อเป็นอย่างนั้นผมเชื่อว่ากระแสนี้ ก็จะเกิด กระแสถูกเฟดลงครับ ไม่ยืดยาวต่อไปเพราะมันไม่มีเหตุผลอื่น แล้วไม่น่าจะเป็นประโยชน์ต่อพระองค์สมเด็จพระเทพเองด้วย ผมว่า เสนาธิการของสมเด็จพระเทพ ก็น่าจะเข้าใจปัญหาสภาพนี้ว่า ถ้าสร้างกระแสปลุกขึ้นมาก็ในเมื่อวันคล้ายวันพระราชสมภพของท่านนั้นอยู่ที่ เดือนเมษายน ก็ไม่เห็นจำเป็นจะต้องรีบร้อนอะไรถึงขนาดนั้น ดังนั้นถ้าเรามองจากเหตุการณ์เหล่านี้แล้ว นะครับเราจะพบความเป็นจริง ก่อนจะดูข่าว เรื่องนี้ผมอยากให้ท่าน ดูข่าวมติเอ้ยดูข่าว เดลินิวหน่อยครับ ข่าวเช็คดวง <laughs> วันนี้ไม่ใช่หมอดูสุนัยนะครับ แต่ผมไปเห็นข่าวของเดลินิวเช็คดวงประจำวันวันที่สิบห้า คือวันนี้ และอาทิตย์นี้เนี่ยอยู่ใน กรอบอาทิตย์นี้ ปรากฏบอกว่าโดย อาจารย์พินโยพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ ทำนายแปลก ผมก็เลยคิดว่าเป็นไปได้ไหมเนี่ยคำทำนายอันนี้น่าจะหมายถึงว่า กระแสของ การปลุกกระแสของพระเทพนั้นก็จะอ่อนลงไปเอง ท่านบอกว่าเช็คดวง สีสิริมงคล คือแดงกับส้มครับเฮ้อแปลกดีนะแดงกับส้ม ไม่รู้ว่า คุณพินโยจะหมายถึงแดงเพื่อไทยหรือส้มก้าวไกลหรือเปล่าไม่ทราบแต่สีอัปมงคลคือ ดำกับม่วงแก่ครับ สีดำกับสีม่วง อันนี้ก็เป็นโจ๊กให้ท่านดู แต่ ที่ผมนำเสนอท่านก็คือเราจะเห็นว่าทิศทาง กระแสนี้น่าจะพนันกันได้ว่า กระแสของเสด็จพระเทพไม่ยาว เมื่อเปรียบเทียบกับศรีสุวรรณจันยาเผลอๆยาศรีสุวรรณยาวกว่าแน่นอน นะครับ มาดู ข่าวในราชสำนักสักนิดหนึ่งครับ ข่าวราชสำนักวันนี้ เป็นข่าวที่แปลก ที่ผมจะเรียนให้ท่านทราบ วันเกิดของ ของนายกเศรษฐา ก็จริงๆผมไม่ต้องมาเชียร์อะไร นายกเขาไม่เกี่ยว วันเกิดของท่านก็เรื่องของท่าน แต่ว่ามีข่าว ธรรมดาที่ไม่ธรรมดา การที่ในหลวง มอบกระเช้าดอกไม้ในโอกาสวันเกิด ของนายกเศรษฐานั้น ถ้ามองจริงๆในแง่โปรโตคอลแล้วเป็นเรื่องธรรมดาใครเป็นนายกในหลวงก็มอบกระเช้าดอกไม้ให้ แต่จริงๆไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าเป็นเรื่อง ตามพระราชอัธยาศัยอาจจะให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้ นะฮะ แต่กรณีนี้ คุณเศรษฐาได้รับ ช่อดอกไม้ ก็ต้องทำตามพิธีครับ ทำตามพิธี ในวันคล้ายวันเกิด นี่ครับดูรูปที่มีการนำมาให้นะครับ ตัวแทนจากราชสำนักนำมาแล้วก็ ก็ทำพิธี ที่ผมพูดถึงตรงนี้ก็เพื่อเห็นว่า เหตุการณ์ปกติ แต่ไม่ได้บอกว่า เศรษฐาได้รับพลังพิเศษผมว่าไม่ใช่เพียงแต่ว่าไม่มีอะไร เป็นเนกาทีฟไม่มีอะไรเป็นลบเท่านั้นเอง ซึ่งวันนี้ก็จัดพิธีต่างๆแต่ อีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งเป็นข่าวที่ผมคุยกับท่านแล้วว่า เรื่องข่าวของราชสำนักเนี่ย ถ้าเป็นข่าวแจก ก็ลงกันได้ ถ้าไม่ใช่ข่าวแจกต้องพึงระวัง อย่างกรณี ข่าวในหลวงพระราชทานช่อดอกไม้ให้นายกเศรษฐาอันนี้เป็นข่าวธรรมดา ซึ่งเป็นเรื่องสิริมงคลก็ลงได้ไม่มีอะไรพิเศษไม่ไม่มีอะไรที่ละเอียดอ่อนจะต้องคิดหน้าคิดหลัง แต่วันนี้มีตัวอย่างข่าวให้เห็นว่าการดีลกับราชสำนักเนี่ย ใครที่ไปดีลด้วย ก็จะต้อง ต้องใช้ความระมัดระวังพิเศษในการนำเสนอข่าว ทีนี้ถ้าเป็นเรื่องดีลเข้าเฝ้า ในราชสำนักไม่ว่าจะเป็นในหลวงหรือพระบรมวงศานุวงศ์ให้เข้าเฝ้าถ้าไม่ถ้ายกเลิกกำหนดการไปก็เท่านั้นเองก็เปลี่ยนกำหนดการใหม่ แต่บางกิจการมันไม่ใช่ครับ มันเป็นงานเหมือนงาน โปรโตคอลเป็นงานทั่วไป แต่ว่ามันมีข้อยกเว้น ไอ้และข้อยกเว้นที่มันเกิดขึ้นนี่มันดีลกับหลายๆคนโอ้โหอันนี้ยุ่งเหมือนกัน นี่ครับ ท่านจะเห็นว่านี่เป็นข่าวที่วุ่นวายในสองวันที่ผ่านมา ระหว่างเมื่อวานกับวันนี้ แค่ไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา คือการรับปริญญาของ นักศึกษามหาลัยแม่โจ้ อันนี้ที่ผมต้องนำมาออกข่าวนี้ส่วนหนึ่งผมเป็นแม่โจ้ด้วยนะครับ ผมจบปริญญาเอกที่นั่น ข่าวเมื่อวันที่สิบสี่เมื่อวานนี้บอกมหาวิทยาลัยแม่โจ้ประกาศเลื่อนรับปริญญาอย่างไม่มีกำหนดอ้าวเฮ้ย ปรากฏว่าหนังสือพิมพ์ลงข่าวหมดเลยครับ เพราะทุกคนรู้ว่าไอ้อย่างเรื่องอย่างเงี้ยพิเศษแล้ว นะครับพิเศษแล้ว เพราะแน่นอนนะการรับปริญญานั้นโดยเฉพาะมหาลัยของรัฐนั้นล้วนแต่มี ในหลวงหรือพระบรมวงศานุวงศ์เป็นผู้พระราชทานให้ทั้งนั้น ต้องเกี่ยวกับ เรื่องของความสัมพันธ์กับราชสำนักอย่างแน่นอน โดยเฉพาะมหาลัยเกษตร ทั้งประเทศ และที่แม่โจ้ที่ผมก็เคยรับปริญญาเนี่ยนะ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์จะเป็นคนพระราชทานปริญญาให้ ข่าวลงได้แค่ว่ามหาวิทยาลัยแม่โจ้ประกาศเลื่อนรับปริญญา อย่างไม่มีกำหนด ก็เพราะไม่รู้ว่าจะกำหนดเมื่อไหร่ ท่านจะเห็นแปลกไหมครับ กำหนดการที่เขาจะรับปริญญาเนี่ยเป็นวันที่ วันที่สิบแปด สิบเก้ากุมภา แต่พอประกาศเลื่อนปั๊บไม่รู้เหตุนะครับ ถ้าเรามีนัดหมายกับคนธรรมดาเนี่ยก็จะรู้ว่าตกลง เอ่อ นัดหมายแล้ว ไม่ได้ จะเป็นกำหนดเมื่อไหร่ก็บอกได้แต่กับเจ้านี้ อันนี้ผมไม่รู้นะผมประเมินเลยว่าเกี่ยวกับเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินแน่นอน แล้วเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินพอบอกงดปั๊บ จะไปถามได้ไหมครับเออตกลงจะเลื่อนเป็นวันไหนครับไม่มีใครตอบได้ ข้าราชบริพารที่อยู่ใกล้ชิด อธิการมหาวิทยาลัยจะบอก เออตกลงท่านมาไม่ได้สิบแปด สิบเก้านี้แล้วจะเป็นวันไหนครับถามไม่ได้อีกเพราะ คนที่รับปลายทางก็ไม่ใช่ไม่มีใครโทรศัพท์หาพระองค์ท่านได้โดยตรงนี่ นี่ไงครับ นี่แหละคือเรื่องข่าวสารของวัง ที่ผมบอกว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนและเป็นเรื่องที่พูดไม่ได้ ดังนั้นหลายอย่างที่ผมนำมา นำเรื่องข่าวต่างประเทศเกี่ยวกับ เรื่องราวในต่างประเทศของราชสำนักในต่างประเทศนั้นมาเปรียบเทียบดูแล้วจะเห็นว่า เรามีความเป็นพิเศษที่ ลำบากมาก ที่จะกำหนดอะไรถามอะไรก็ไม่ได้ อย่างเมื่อวันจันทร์ผมคุยกับท่าน เรื่องของ กษัตริย์อังกฤษ กษัตริย์ชาวประชวรจากเรื่องของ เป็นมะเร็งโอ้โหเขามีกระบวนการมาบอกหมดว่า เสร็จจากนี้แล้วจะจะมีปัญหาอะไรต่อไปให้ตะเตรียมการงานโปรเซสต่างๆเตรียมพร้อมหมด แต่ของไทยนี่ เรื่องเจ็บเรื่องป่วยถามไม่ได้ ราชสำนักไม่ตอบก็เท่านั้น ดังนั้นท่านจะเห็นนะครับ ถ้าใครไปยังไม่ได้ดูไปดูสิครับคลิป เมื่อวันจันทร์เนี่ยท่านจะได้รู้ว่านี่คือปัญหาความซับซ้อน ในราชสำนักไทย วันนี้ก็เลยมีตัวอย่างให้ดูจากเรื่องของการรับปริญญาที่แม่โจ้ ตามกำหนดการที่กำหนดไว้นั้น ก็คือวันที่ สิบแปด สิบเก้า กุมภา คนที่ไม่รู้เรื่องข้างนอก พี่น้องครอบครัวของนักศึกษาที่ตะเตรียม บางคนอยู่ภาคใต้บางคนอยู่เชียงใหม่ด้วยความปิติยินดีลูกหลานจะได้รับปริญญาก็ซื้อตั๋วเครื่องบินจองโรงโรงโรงแรมกิจการโรงแรมในเชียงใหม่ก็จะดีขึ้นในช่วงเวลาอย่างนี้แหละครับ พอบอกว่าเลื่อนไม่มีกำหนดอ้าวเฮ้ย แล้วทำยังไงอ่ะ กำหนดจะเดินทางไปแล้วก็ต้อง คืนตั๋ว คืนโรงแรม ถูกปรับมัดลิฟมัดจำ วุ่นวายไปหมด แต่ก็ไม่ว่าเรื่องอะไร ไม่รู้ว่าเรื่องอะไร เพราะอะไรต้องต้องเลื่อนไม่รู้ ดังนั้นหนังสือพิมพ์ที่ลงข่าวนะครับพาดหัวข่าวก็หลายฉบับ ทั้งมติชนประชาชาติ ไทยรัฐ มหาลัยแม่โจ้แจ้งเลื่อนงานรับปริญญาครั้งที่สิบหกออกไปโดยไม่มีกำหนดเป็นเรื่องเดียวกันหมดเลยคือมหาลัยก็ตอบไม่ได้ ทีนี้ โลกสมัยใหม่เนี่ยมันไม่ใช่มีขะมันไม่ใช่ว่าเฮ้ย เลื่อนไปไม่ไม่มีกำหนดเลยหยุดหมดไม่ใช่ครับ นี่คือความจริง ที่ ราชสำนัก จะต้องรับรู้เรื่องเหล่านี้แต่ในทางปฏิบัติ ไม่ต้องรับรู้เพราะประชาชนไม่มีสิทธิ์ที่จะไต่ถามเมื่อไม่มีสิทธิ์จะไต่ถามมหาลัยมหาลัยก็ไม่รู้จะตอบยังไงก็เลยแบะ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 กันแล้วแต่มึงกันแล้วกัน แล้วก็เกิดปัญหาตามมา หนังสือพิมพ์ฉบับเดียวกันเขาก็ลงต่ออีกครับมันมีคลื่นนี่ บัณฑิตแม่โจ้ถามทางออกแนวทางเยียวยาหลังถูกเลื่อนงานรับปริญญาออกไปไม่มีกำหนดแล้วจะทำยังไง ท่านเห็นไหมครับ ดังนั้นเรื่องของวังเนี่ย ทุกคนก็พูดถึงไม่ได้ ก็ถามได้แต่มหาลัย แล้วจะทำยังไงครับเลื่อนไปอย่างนี้กระทันหันแล้วที่จองโรงแรมแล้วว่าไงไอ้จองเครื่องบินแล้วว่าไงมหาลัยก็แบ๊ะแบ๊ะตอบไม่ได้ นี่คือสิ่งที่เป็นจริงในประเทศไทยแล้วนี่คือเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยครับแต่มันวุ่นไปหมดเลย มติชน วันเดียวกันด้วยนะครับ ทีแรกก็ออกไปบอกว่าเรื่องไม่มีกำหนด ข่าวก็ตามมาอีกบอกแล้วจะทำยังไงเนี่ยบัณฑิต ก็ถามทางออกจะทำยังไง มติชนลงข่าว ปรากฏว่า โจทย์ขานกันเละเทะหมด นี่ครับตามข่าว บอกว่าหลังจาก ล่าสุดเมื่อมีข่าวรายงานว่าหลังจากมหาลัยแม่โจ้แพร่ ประกาศนี้ออกไปได้ไม่นานหนังสือพิมพ์ลงมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก จนทำให้เพจของมหาลัยแม่โจ้ รับไม่ไหว ปิดคอมเมนต์เลยครับ ปิดเลยไม่รับเรื่องเรื่องแล้ว มหาลัยก็เสียคนไปสิ ต่างอะไรไหมครับ กับกรณีจับนักข่าวสองคน แล้ว ไอ้นายสุทธิชัยหยุ่นก็บอกว่า เป็นความรับผิดชอบของรัฐบาลเศรษฐา ที่ไปพูดที่สหประชาชาติว่าจะเคารพในหลักสิทธิเสรีภาพของสื่อมวลชน แล้วก็มีฝ่ายค้านก็วิจารณ์เศรษฐาว่า รัฐบาลเศรษฐามีการละเมิด สิทธิเสรีภาพของสื่อมวลชน เป็นปัญหายิ่งกว่ารัฐบาลประยุทธ์ทั้งขึ้นทั้งล่อง ดังนั้น ระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ใหม่เนี่ย จึงเป็นระบบที่ทำให้เกิด ปัญหาลักลั่นหาทางออกไม่ได้ไม่รู้ความจริงกันทั้งนั้น แต่ว่าคน คนแสดงก็แสดงตามหน้าที่ไป คือคนมีอำนาจ คือคนมีตำแหน่งไม่มีอำนาจคนมีอำนาจไม่ต้องมีตำแหน่งมันจะยุ่งๆกันอย่างนี้ ดังนั้นมหาลัยแม่โจ้ก็มึนสิครับปิดเพจไปเลยไม่เอา แม้จะมีการทำปิดคอมเมนต์แล้วไม่ให้แสดงความคิดเห็นแต่คนก็แชร์โพสต์ดังกล่าววิพากษ์วิจารณ์กัน เกือบ หกพัน หกพัน ครั้ง แล้วคำวิพากษ์วิจารณ์นี่ดูสิครับ ออกมาแต่ละอันนี่แม่โจ้รับเละ แม่โจ้จะบอกได้ไหมครับ ก็จะให้กูทำยังไงเล่าก็ ในเมื่อ ในวังท่านยังไม่เสด็จมาก็พูดไม่ได้อีกไม่รู้เรื่องอะไรพูดจนรับภาระไปอีกโอ้โห นี่ครับ ส่วนใหญ่เข้ามาสอบถามทางมหาลัยมีมาตรการอะไรออกมาช่วยเหลือหรือชดเชยเยียวยาให้กับบัณฑิตที่เสียเงินจองตั๋วเครื่องบินจองค่าที่พักทั้งครอบครัวที่จะมาร่วมยินดีกับลูกหลานในวันรับปริญญาบ้างเช่น ภาษานะ โหดเกินไป แกล้งกันแบบนี้สงสารน้องๆที่จองตั๋วจองที่พักบอกญาติพี่น้องลงลางานนู่นนี่ งึด อีกคนหนึ่งบอกว่าบ้านผมลางานกันเพื่อมารับปริญญาพ่อแม่ผมไม่ค่อยสบายปวดขายังลำบากขับรถมาส่งผมด้วยตัวเองอยากเห็นลูกรับปริญญาพี่ชายตีรถจากใต้ขึ้นมาเหนือมาดูน้องชายตัวเองสูญเสียเงินและเวลามากันทั้งครอบครัวพรุ่งนี้วันซ้อมใหญ่วันแรก ก็คือวันที่สิบห้าเนี่ย ใจคอไม่คิดจะแจ้งล่วงหน้ากันเลยเหรอครับ มหาลัยคนรอรับกันตั้งกี่พันกี่ครอบครัวค่าที่พักที่จับจองค่าชุดค่าตากล้องเสียเวลาเสียความรู้สึกมากครับ แจ้งล่วงหน้าก่อนวันซ้อมวันเดียวลำบาก กี่ชีวิตครับตั้งหน้าตั้งตารอโคตรแย่ ใส่ใจคนมาก ใส่ใจคน ส่วนมากด้วยครับลำบากกันมารอ อ้าว อีกความเห็นหนึ่งบอกทางมหาลัยมีแนวทางเยียวยาผลกระทบเกิดขึ้นอย่างไรบ้างไหม อีกคนบอกคือน้องสาวเดินทางมาจากชุมพรพอถึงเชียงใหม่เจอแบบนี้เหนื่อยเลยค่ะค่าใช้จ่ายการเดินทาง โอ้โหเยอะไปหมด เนี่ยครับ มันไม่แน่นยังไง ผมถึงบอกว่ากิจการต่างๆที่ ต้องโยงกับราชสำนักเนี่ย แต่พูดอะไรไม่ได้เลยถ้าราชสำนักเซโน ก็ห้ามถามว่าแล้วจะมาอีกเมื่อไหร่ก็ต้องบอกว่าไม่มีกำหนดไอ้คำว่าไม่มีกำหนดนี่เป็นเรื่องใหญ่นะครับ แล้วพออยู่ๆอีกวันหนึ่งมาอีกแล้ว พอวันรุ่งขึ้น คงถูกด่าหนัก <laughs> มหาลัยถูกด่าหนัก ก็คงจะจี้ไปที่ข้าราชบริพารบอกช่วยถามหน่อยมันเป็นยังไงจะมหาลัยไม่ไม่ได้ยังไง จะใครแทนก็ไม่ได้ในเรื่องอย่างนี้ เออ ทั้งทั้งที่ เรื่องการรับปริญญาจากพระหัตถ์ต่างๆนี่เป็นปัญหามากจริงๆมันมีปัญหามากกว่านี้นะครับแต่ละพระองค์ที่มาเนี่ย แต่ว่ามันไม่เป็นข่าวแต่เรื่องนี้เป็นข่าว เป็นข่าวเพราะต้องแจ้ง นักศึกษาว่างด แล้วงดไม่มีกำหนด พอถึงวันที่สิบห้าบอก คงได้ข่าวแล้วไม่เลื่อนแล้ว <laughs> ไทยรัฐวันที่สิบห้าบอกไม่เลื่อนแล้วมหาลัยแม่โจ้ยืนยันกำหนดการรับปริญญาตามเดิมสิบแปดถึงสิบเก้าก็พอ คนก็ด่าอีกว่าเฮ้ยแล้วมันเป็นอะไรนะมาวันก่อนถึงบอกเลื่อนเหตุอะไรก็ไม่บอก ก็มันบอกไม่ได้จะทำไง <laughs> นี่ไทยรัฐก็ลงข่าวให้ ให้แม่โจ้เห็นไหมครับ แล้ว พาดหัวใหญ่เลยนะประกาศด่วนที่สุดไม่ด่วนที่สุดยังไงนะถูกด่าพระบิดาเอ่อด่าบุพการีแล้วนี่ นักศึกษา มหาลัยแม่โจ้ยืนยันกำหนดวันพิธีพระราชทานปริญญาเหมือนเดิมให้มาซ้อมได้แล้วอ้าว ก็เป็นข่าวลงได้แค่นี้เองครับเรื่องของวัง แต่ห้ามพูดถึงวังก็พูดได้แค่นี้หนังสือพิมพ์ก็พูดได้แค่นี้ คนที่เกี่ยวข้องก็พูดได้แค่นี้ มติชนด่วนที่สุดไม่เลื่อนแล้วแม่โจ้มหาลัยแม่โจ้ประกาศรับปริญญาตามเดิมสิบแปดถึงสิบเก้าก็พอแน่นอน แต่แน่นอนคนก็ด่าต่อบอก แล้วมันเรื่องอะไรบอกอย่างนั้นวะเป็นเพราะอะไรวะ ทั้งหมดเนี่ยครับ นี่คือรูปธรรมที่เป็นจริง แล้ว ถ้าลองคิดดูสิว่า เมื่อราชสำนักเนี่ย มีมี มีความสำคัญมากขึ้น ไม่เพียงแต่งาน พิธีการพิธีกรรมต่างๆเท่านั้น แต่วันนี้เข้าไปอยู่กับเรื่องการบริหารรัฐอำนาจรัฐการแต่งตั้งผบ.ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ผู้บัญชาการทหาร เหล่าทัพผบ.ทบ.ทัพบกทัพเรือทัพอากาศ แล้วก็บอกว่า ไม่ต้องมีการปฏิรูปใครเสนอปฏิรูป เท่ากับเป็นการล้มล้างสถาบัน ห้ามพูด เกี่ยวกับเรื่องการปฏิรูปหนึ่งหนึ่งสองโดยเด็ดขาดห้ามพูดเกี่ยวกับเรื่องการปฏิรูปสถาบันโดยเด็ดขาดใครใครพูดถึงก็กลายเป็นเซาะก่อนบ่อนทำลาย ผมว่า อย่างนี้ เมื่อมันมันมีภารกิจมากขึ้นไปดีลกับทุกระบบสังคมแล้วก็บอกห้ามพูดหมด นี่คือรูปธรรมที่เป็นจริง แล้วก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ครับนี่คือข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทย